เอากันค้ำเลยเด้อ เดี๋ยวขึ้นรถอันนั้นรูดเอาเฮ้ย
งัดตีนงัดตีน ตีนตีนตีน โอ้ยสุดยอดเอาจังเซียนเอา ว้าว จังเซียนเอา
โอเค
เนาะ เอาไปลำดับต่อไปบัด โอ้คือแห้งกันยกผู้เดียวก็ได้บ่ ระวังระวังเอาเด้อมือไผมือมันเด้อแต่อย่าลืมเบิ่งมือกันแน่ เออ มานี่คือเบงสั้นบาดนี่ เอาระวังระวัง เออหาจังหวะสักก่อนเอาสองขยับสองขยับ เอาทำงานหนักขึ้นขี้ทำงานหนักนี่ ทำตัวให้หนัก คนหลายคนอยู่ป่านนี้เซียนอยู่ว่าคือบ่ขี่แล้วก็ผู้หนึงสุกรถ ขึ้นสองคนแล้วก็สุกย่างรถบัด เอาขึ้นหลายๆคนแน่น่ะทั้งนั้นยกหนักเอวเด้อน่ะ นี่เบิ่งวิธีการเอาเสาลงหลุมครับพี่น้อง
เอามา
นี่
อีกอีกอีก
ได้ยินแต่ว่าไปเอาเสาลงหลุมมาสั่มันแนวใดที อันนี้แหละเสาลงหลุมของแท้ตัวนี้ นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า หก โอ้หกลุมหนึ่ง โอ้ห้าลุมหนึ่งเนาะ ปาติโท เออเอารถเทรลเลอร์ออกซะก่อน โอ้หาลุมหนึ่งอีหลีเว้ยครับพี่น้องเทคนิคง่ายๆเด้อครับเด้อเสาจับขึ้นตั้ง ครับ พอเทลิน เทลินเรียบร้อยตั้งขึ้นจึกเรียบร้อยเลยครับนี่ครับจบครับพี่น้องครับวิธีการเอาเสาลงหลุมนะครับเด้อ ครับขอบคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามรับชมครับไว้พบกันคลิปหน้าครับผมครับสำหรับวันนี้จากลาทุกคนไปก่อนครับผมสวัสดีครับ